ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 3-8 และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate 8ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเพชรรับผ่าน story และยังรับฟาร์มแบบ Anime Fighter ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงินหรือสุ่มตัวละครและบริการรับแบกดันลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้าทวิตเตอร์ของเจ้าไดเรฟนะครับ หรือว่าผู้พัฒนาของ map Anime Fighter Simulator นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่ทางไดเรฟนะครับ ได้มีการโพสต์อีโมจิ3อีโมจิขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น รูปป้ายหลุมศพนะครับ แล้วก็รูป ถ้าที่เราดูกันจริงเนี่ยเป็นรูปรีไซเคิลนะครับ ก็ ถ้าเขาที่เขาตีความเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเหมือนตายแล้วก็เกิดนะครับ แล้วก็เป็นรูปเด็กนี่ก็น่าจะเกิดใหม่นะครับอ่ะนี่คือการสปอยอัปเดตของ map Anime Fighter นั่นเองนะครับ ว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ส่วนเจ้า iJojo Tomorrow Let's Go น่าจะเป็น map ของเจ้า Anime Training นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้พี่จะมาพูดถึงอนิเมะที่มีโอกาสเป็นอัปเดตหน้าของ Anime Fighter นะครับอ่ะวันนี้พี่หยิบมา 3 เรื่องนะครับ เนื่องจากว่า ในสปอยของไดเรฟเนี่ยเป็นรูปเด็กนะครับ พี่ถึง ตอนแรกพี่ก็คิดว่าอาจจะเป็นสลามก็ได้นะ เพราะว่า ในเรื่องอนิเมะเรื่องสลามเนี่ยหรือว่าเกิดอะไรเกิดใหม่เป็นสลามอะไรนะครับ พี่จำชื่อมาจำชื่อภาษาไทยไม่ค่อยได้นะครับอ่ะแล้วก็จำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะนี่เลย <laughs> ตัวทีนะครับ น่าจะเกิดใหม่เป็นสลามนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเป็นไปได้น้อยนะครับ เนื่องจากว่า ไอ้รูปที่เกิดที่เขาโพสต์มาเนี่ยเป็นรูปเด็กนะครับ ไม่ใช่รูปสลามหรือว่าเป็นรูปเกิดใหม่หรืออะไรนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่เยอะมากนั่นเองนะครับ ส่วน 3 เรื่องวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่พี่เอามานะครับ ก็ พี่จะลองอ่านชื่อนะครับ แต่ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าใคร คิดว่าอัปเดตหน้าหรือว่าอัปเดตที่จะถึงเนี้ยอัปเดตวันเสาร์น่าจะวันเสาร์ช่วง5 ทุ่มนะครับ4-5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ ประมาณนั้นน่าจะประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับสำหรับแบบ Anime Fighter นะครับตัวตีลิ้นพันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ อันนี้น่าจะเจาะจงสุดแล้วนะครับ ก็คือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ หรือว่ามุโชกุเทนเซนะครับอ่ะถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับอ่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่กำลังฮิตกันเลยนะครับสำหรับ ใน YouTube ก็มีนะครับ ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ช่องมัดหรือมุดหรืออะไรนี่แหละพี่จำชื่อไม่ได้นะครับอ่ะ นี่เลยนะครับสำหรับเรื่องในเรื่องย่อตัวนี้นะครับเผื่อใครที่ไม่เคยดูนะครับ จะเป็นหนุ่มโอตาคุคนหนึ่งที่เก็บตัวอยู่บ้านนะครับ แล้วก็เหมือนจะเสียชีวิตในโลกจริง แล้วก็มาอยู่ต่างโลกเกิดเป็นเจ้า ตัวเอกของเรื่องนั่นเองนะครับก็คือเด็กที่ชื่อว่ารูเดียสนะครับนี่เลย ส่วนเรื่องย่อเนี่ยก็พี่จะไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันนะครับจะขอพูดถึงเหตุผลที่ทำไมถึงเกิดมาต่างโลกนะครับ นี่เลยนะครับตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะเอามาทำหรือเปล่าแต่ว่าโดยรวมแล้วพี่ว่าน่าจะเป็นอนิเมะที่มีโอกาสมากที่สุดนี่เองนะครับนี่เลยสำหรับเจ้า เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังดังนะครับอาจจะมี โอกาสที่จะมาเป็นของอัปเดต 16 หรือเปล่าน่าจะ16นะครับนี่เป็นรูปนี้นะนี่นะครับแต่โดยรวมแล้วพี่ว่าเขาน่าจะเจาะจงเรื่องนี้เลยนะครับอันนี้ครับ มุโชกุเทนเซนะครับหรือว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองนะครับตัวเอกคือรูเดียสนะครับนี่เลยตัวตรงกลางนี่เลยนะครับ ถ้าใครอ่านมังงะนะครับก็จะรู้ว่าตอนท้ายเนี่ยใน3คนนี้เนี่ยก็คือของรูเดียสหมดเลยนะครับspoil ทางนั้นโทษทีนะครับ อันนี้พี่ก็ฟังมาเหมือนกันนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงนะครับประมาณนี้ ส่วนตอนจบเป็นยังไงไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ มาต่อกันที่เรื่องที่2นะครับหรือว่าเจ้า หลานจอมป่านะครับชื่อเคนจาโนะมาโกะหรือเปล่านะครับนี่เลย เรื่องนี้เนี่ยพระเอก น่าจะ เสียชีวิตเป็นวัยทำงานนะครับเป็นหนุ่มวัยทำงานแล้วก็เสียชีวิตโดยการโดนรถชนนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะสำหรับเรื่องนี้นะครับหลานจอมป่านะครับหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับก็ไปเกิดใหม่ต่างโลกนะครับอันนี้ก็คือ แล้วก็ได้เป็นเหมือนจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่มาเลี้ยงดูนะครับแล้วก็พระเอก โดยรวมแล้วตัวพระเอกเองเนี่ยมีพลังเวทเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับถึง ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วก็ไปเจอคนเลี้ยงถึงจะเก่งไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเจ้าตัวพระเอกเองน่าจะมีพลังที่เป็นของตัวเองแล้วก็เก่งอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับที่เขาได้ไปเกิดใหม่นะครับเรื่องนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะทำเป็นอนิเมะเป็นอัปเดตอนิเมะต่อไปนะครับแต่ว่าฉากต่อสู้ในเรื่องนี้ก็จะไม่มีไม่เยอะนะครับพี่ถึงบอกว่ามันเป็นแค่โอกาสเล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าอนิเมะที่มีเรื่องหลักแล้วก็เรื่องต่อสู้ที่น่าสนใจเนี่ยเป็นแนว เป็นเนื้อเรื่องแนวเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะมีน้อยนะครับสำหรับเกิดใหม่แล้วก็ไปอยู่ต่างโลกว่าตายแล้วเกิดใหม่นะครับแล้วก็เก่งอะไรอย่างนี้นะครับ โดยรวมแล้วพี่มองว่าอนิเมะเรื่องที่แล้วน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับมากันที่เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับเจ้า ชายผู้ถูกเลือกโดยพระเจ้านะครับนี่ชื่อภาษาไทยนะ นี่นะครับชื่อภาษา ญี่ปุ่นหรืออังกฤษก็จะยาวหน่อยคามิทาชินิฮิโร่ วาเลตะโอโตโกะนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ย น่าจะมีโอกาสน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนอกจากสลามเราเล่นนะครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องย่อมันก็คือ เจ้าพระเอกเนี่ยหรือว่าเจ้าเด็กคนนี้นะครับพี่จำชื่อไม่ได้นะทางตัวเอกของเรื่องเนี่ยเป็นหนุ่มวัยทำงานที่ขยันทำงานหนักมากๆนะครับจนทำงานจนหนักมากจนแบบไม่ได้กลับบ้านนะครับแล้วก็ เกิดเสียชีวิตนะครับ เนื่องจากการทำงานน่าจะช็อกนะครับ แล้วก็พระเจ้าได้เลือกให้เจ้าตัวเอกของเรื่องเนี่ยมาเกิดในต่างโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่พระเอกเกิดมาเกิดนะครับ ก็จะมีพลังพิเศษต่างๆ มากมายนะครับ ที่พระเจ้าได้มอบให้แล้วก็เป็น เหมือนพี่มาแนะนำอนิเมะเลยเนาะอ่ะอันนี้ก็คือสปอยอัปเดตนะครับ ที่พี่เอามาแนวทางให้แล้วกันนะครับ พี่เริ่มพูดเยอะแล้วโทษทีนะครับ เรื่องนี้พี่ก็เคยดูแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ แนวเรื่องประมาณชีวิตประจำวันของคนเก่งๆนั่นแหละครับอ่ะประมาณนี้นะอ่ะเรื่องนี้พระเอกเก่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโชว์เทพไปขนาดนั้นนะครับอ่ะนี่เลย ประมาณนี้นะครับสามเรื่องที่พี่ยกมาเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเจ้า มุโชกุเทนเซนะครับหรือว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองนะครับ เพราะว่า โดยรวมแล้วพี่มองว่าเจ้ารูเดียสแล้วก็พวกตัวละครเอกตัวอื่นนะ มีโอกาสที่จะเข้ามาทำเป็นอนิเมะมากกว่านั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเกิดชาตินี้เป็นสลามนะครับ เกิดใหม่เป็นสลามหรืออะไรเนี่ยแหละพี่จำชื่อไม่ได้นะครับ ลองพิมพ์ดู อ่ะเนี่ยเกิดใหม่ทั้งที่ก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ที่พี่ไม่ได้หยิบยกเจ้าอนิเมะเรื่องนี้มานะครับ เพราะว่า พี่ไม่ชัวร์นะครับ เพราะมันเป็นรูปเด็กนะ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับสำหรับเจ้า เกิดใหม่ทั้งที่เป็นสลามไปซะแล้วนะครับอ่ะนี่เลยเรื่องนี้นะครับอ่ะพี่จำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ เหมือนจะไม่มีด้วยอ่ะเนี่ย เทนสุระนะครับอ่ะถ้าพี่อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ถ้าชื่อมันผิดก็ขออภัยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอนิเมะที่พี่หยิบยกมาเนี่ยก็มีโอกาสมีแค่เป็นแค่มีโอกาสนะครับ ไม่ได้100%นะครับ อันนี้ก็คือคาดเดานะครับ เป็นการคาดเดาแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับประมาณนี้นะครับ ใครที่คิดเห็นต่างๆไปนะครับ ว่า มีอนิเมะเรื่องอะไรอีกที่มีโอกาสอัพเป็นอัปเดตที่ 16นะครับคอมเมนต์มาได้ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาพูดพูดบ่นๆเหมือนมาแนะนำอนิเมะนะครับอ่ะ แล้วก็เป็นสปอยของเจ้าเดเลฟนะครับ หรือว่าผู้พัฒนาทาง Anime Fighter Simulator นั่นเองนะครับ แล้วก็ ใครสำหรับใครที่ยัง verify สำหรับเกมนั้นไม่ได้นะครับ ใน map นี้ก็จะมีให้ verify นะครับ ก็คือให้เราติดตามทาง d e l e p คนนี้นะครับ นี่เลย @realdiref นะครับ ทาง Twitter นะครับ แล้วก็จะมีของ @bonprice bonplease นี่นะครับนี่ bonplease นะครับ กด follow follow ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาชื่อ Twitter ของตัวเองเนี่ยไปใส่นั่นเองนะครับ แล้วก็ verify ในเกาะแรกนี่ครับเขาบอกไว้แล้วนะ just follow me นี่นะครับ and bon price bon please นะครับ go to the verification in the super island นะครับ พี่ไปอ่านเดอะทำไมเนี่ยนี่นะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ให้เขาบอกว่าให้เราเขียนเป็นชื่อ user name นะครับ ก็คือเจ้าuser ของ Twitter ของเรานั่นเองนะครับพี่ไป คลิกดูเฉยเลยนะครับนี่เลย นี่นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เป็น boost นะครับ ทั้งเงินแล้วก็น่าจะเป็นเงินกับ XP นะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นเพียงการคาดเดานะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเพียงการคาดเดาของพี่นะครับ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ใครคิดว่าเป็นอนิเมะเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์ในคอมเมนต์อะไรคืออะไรอ่ะนี่โทษทีนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับพี่พูดลิ้นพันกันแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ